หน่วยงานกำกับสื่อของเกาหลีใต้ กล่าวในวันจันทร์นะครับว่าได้ปิดกั้นการเข้าถึงวิดีโอเพลงที่เป็นโฆษณาชวนเชื่อของเกาหลีเหนือ เนื่องจากมีเนื้อหาที่เยินยอและเชิดชูคิมจองอึนว่าเป็นผู้มีภาพลักษณ์พ่อผู้เป็นมิตรและผู้นำที่ยิ่งใหญ่ครับ ในครั้งนี้นะครับรัฐบาลกรุงโซลอาศัยกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ National Security Act ที่ห้ามผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในเกาหลีใต้เข้าถึงเว็บไซต์รัฐบาลเปียงยาง รวมทั้งสื่อของเกาหลีเหนือด้วย เพื่อเป็นการสกัดสิ่งที่ฝ่ายเกาหลีใต้เห็นว่าเป็นความพยายามของเกาหลีเหนือภายใต้คิมจองอึนที่จะระบุว่าเชิดชูปลุกปั่นหรือโฆษณากิจกรรมของรัฐบาลเปียงยางนะครับ ท่าทีของเกาหลีใต้ครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าที่ด้านความมั่นคงขอร้องให้มีการตรวจสอบว่าเนื้อหาเหล่านั้นขัดต่อกฎหมายหรือไม่นะครับ หน่วยงานกำกับดูแลสื่อของเกาหลีใต้กล่าวในแถลงการด้วยว่าวิดีโอดังกล่าวมีเนื้อหาที่ปกติจะพบได้ในการทำสงครามจิตวิทยาที่ต่อต้านเกาหลีใต้องค์กรดังกล่าวกล่าวเสริมว่า เนื้อหาถูกโพสต์บนช่องทางเพื่อการสื่อสารกับโลกภายนอกและเน้นไปที่การยกย่องเชิดชูคิมแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับ วิดีโอที่ว่านี้ได้กลายเป็นคลิปสุดฮิตบนโซเชียลมีเดียอย่างไม่คาดคิดมาก่อนอย่างเช่นบน TikTok และแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
ตามปกติของทางการเกาหลีเหนือก็มักจะแสดงให้เห็นอย่างเกินจริงถึงความจงรักภักดีของประชาชนในประเทศที่มีต่อผู้นำนะครับเพื่อช่วยผู้นำสามารถรวมศูนย์อำนาจและประสบความสำเร็จในการสร้างลัทธิบูชาตัวบุคคลตามรายงานของรอยเตอร์ คลิปที่ว่านี้มีชื่อว่า Friendly Father นะครับซึ่งถูกออกเผยแพร่ออกมาเมื่อเดือนที่แล้วผ่านทางสื่อโทรทัศน์ของรัฐบาลเปียงยางเนื้อหาของวิดีโอก็แสดงเห็นถึงชาวเกาหลีเหนือที่เป็นทั้งทหารแล้วก็เยาวชนนะครับต่างร้องเพลงเยินยอคิมจองอึนด้วยความเปี่ยมสุขครับ ทั้งนี้เมื่อปีที่แล้วเกาหลีใต้ปิดกั้นการเข้าถึงช่องของเกาหลีเหนือบน YouTube หลายช่องตามคำขอของหน่วยงานข่าวกรองของรัฐบาลกรุงโซลเช่นกันครับ